ข้ามสะพานไปก่อน มีเรือด้วย
กำแพงเนี่ยกำแพงรูปสีสี
แป๊บนึงไหนเอ่ย นี่ไงที่ถ่ายแล้วนี่คือเรือ
เนี่ยกำแพงรูปสีสี
อันนี้เขาอยู่บนเรือจริงๆเลยนะ แล้วก็กำแพง ตรงนั้นเป็น
เป็นพื้นที่ของวัดภาษีเจริญเป็นเหมือนโรงเรีย
อ๋ อ ย้อนแสง
นปฏิบัติธรรม
แล้วก็มีสะพานข้าม เมื่อกี้เรามาจากฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นเป็นวัดประดู่ฉิมพี
ฝั่งภาษีเจริญฝั่งนี้เป็นฝั่งของสน.บางขุนเทียน
อือฮึ จะเห็นว่าเมื่อกี้เราเดินมาเป็นซอกซอยแล้วก็มีถนนด้วย ที่เด็กๆเขาก็ ไปโรงเรียนก็ผ่านทางเส้นเนี้ย เดินกันประจำนะคะ นี่ มีป้าย
นี่คลองภาษีเจริญ
อุ้ย วานแมวน่ารัก เดี๋ยวดูกัน <laughs> นู่น เห็นป่ะ มีแมว วันนี้วันพุธนะคะ
แล้วถ่ายบอร์ดให้วัดปากน้ำ
โอเค วันพุธ
นี่โรงเรียนสตรีวัดอัปสรสวรรค์
ตรงไหน ข้างหลังนู้น
เนี่ยมีป้ายโรงเรียน
โรงเรียนวัดอัปสรสวรรค์ นี่มั้งน้องๆไปอยู่ แล้วก็ นี่เรามากันที่วัดปากน้ำ นะครับ จะเห็นว่าป้ายบางทีมีภาษาอังกฤษด้วย ก็คือมีชาวต่างชาติมาด้วยนะคะ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นมีหมด เดี๋ยวตามเข้าไปดูในวัดเลยค่ะ เดี๋ยวขอไหว้พระก่อนนะคะ แกะแผ่นทองที่อยู่ในธูป เข้ามาดูวัตถุมงคลค่ะ ด้านในนะคะก็ดูร่มรื่นนะคะ นี่ด้านนี้ส่วนฝั่งนี้ เมื่อกี้ที่เราไป ไหว้พระกราบพระกันตรงนู้นด้านนู้น นี่เขามาดู วัตถุมงคล บรรยากาศภายในวัดตอนนี้เงียบสงบนะคะเรามาตอน6 โมงกว่ายังไม่7 โมงเลย แล้วก็ เงียบมากๆในส่วนบริเวณตรงเนี้ยที่เราเห็นด้านหลังเก้าอี้ต่างๆ บางทีก็มีการ สวดมนต์หรือว่าทุกคนบางทีก็มานั่งสมาธิกันบ้างอะไรกันบ้าง ด้านใน นะ เลยเราเจอน้องหมาด้วย น้องหมาอ้วนมากหลังอ้าหน่อยๆ หลับอยู่เลย
บูชาวัตถุมงคลมานะครับเป็น น้ำเต้านะครับซึ่ง
ล้ม
ทำที่วัดปากน้ำแต่ประวัติไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ไม่น่าจะทันหลวงปู่สดนะครับแต่เขาบอกว่าเป็นของเก่านะครับแล้วก็ไม่มีภาพ คำว่าไม่มีภาพหมายความว่า น้ำเต้าเนี่ยนะครับเขาจะมีรูอยู่ให้เราส่องเข้าไปนะครับพอส่องเข้าไปข้างในเนี่ยจะเห็นภาพของหลวงปู่สด นะครับแต่ว่านี่น้ำเต้านี้ไม่มีภาพนะครับภาพหลุดไปนะครับแต่ที่วัดบอกเป็นของเก่าแต่ว่าไม่มั่นใจนะครับว่าสร้างปีไหนนะครับแต่ก็ไม่ทันหลวงปู่สดนะครับ นี่ผมเลือก บูชาสีชมพูนะครับซึ่งเป็นสีของวันพุธนะครับประจำวันเกิด
เดี๋ยวทางเข้าจะอยู่ประตูด้านนี้นะคะ นี่ด้านหน้าคืออีกฝั่งหนึ่งที่เราเดินมา เนี่ย สวยเนาะ โอเค มาแล้ว เข้าด้านนี้นะคะเข้าไปเลยเนาะไปเลยค่ะ
นี่เป็นเสมา ธรรมจักรนะครับซึ่งก็คล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไรศิลาฤกษ์อย่างเงี้ยที่วางอยู่
เขาเขียนว่าห้ามเหยียบนะคะเอาเส้นแดงมากั้นไว้เลย ไปเข้าไปเลยค่ะ โอ้โห สงบมากเลย หันข้างกัน สวยมากข้างในสวยมากเลยค่ะ คืออะไรอ่ะ เป็นภาพวาด คือจะบอกว่ามาวัดเช้าๆอย่างนี้ก็ดีนะ คนน้อยดีแล้วก็จะเห็นแต่พวกเรา
แล้วก็มีตาลปัตรพระ
อะไรนะ
ตาลปัตรพระเนี่ยข้างบนเนี่ยเห็นไหม ตาลปัตรพระที่เขาแขวนไว้
ข้างหลังนั้นก็สวยดูสิ โอ้โห เดี๋ยวเราไปแคปเป็นรูปถ่ายเอา พอรู้ประวัติวัดไหมหรือไม่รู้
ครับวัด ปากน้ำภาษีเจริญนะครับที่ หลวงพ่อสดนะครับที่ เรารู้จักกันในนามของ ต้นตำรับของวิชาธรรมกายนะครับในการ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับเพ่งดวงแก้ว นะครับ
เพ่งดวงแก้วหมายถึงอะไร
ครับแล้วก็เพ่งดวง
หมายถึงอะไร
หมายถึงว่าเพ่งดวงแก้วให้ดวงแก้วมาอยู่ในร่างกายเราเพื่อให้มีสมาธิจิตนะครับจดจ่ออยู่กับดวงแก้วนั้น นะครับโดย
เหมือน
ท่องหรือภาวนาสัมมาอรหังนะครับสัมมาอรหังไปเรื่อยๆ
สมาธินั่นเองใช่ไหมคะ ตรงนี้มีห้องสมุดด้วยนะคะ ห้องสมุดมงคลสิริ เป็นไงดูร่มรื่นไหม สวยงามเลย คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวยังไง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สามารถเข้าไปที่หน้าช่องของ Curfew px เพื่อเลือก Playlist และเลือกหมวดของวัด ในหมวดนี้ก็จะมีวัดต่างๆที่เราเคยไปมานะคะ ทุกท่านสามารถเข้าไปเลือกชมได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Curfew px แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ